โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้กับผมดลซ่าเกมเมอร์ที่เคยหรือว่าผมโดนนั่นเองนะครับผม โอ้วันนี้เรามาในธีม shader เลยทีเดียว แสง สว่างเกินไปละแสง มองไม่เห็น มาฝั่งนี้ดีกว่าโอเคทุกคนวันนี้ เรามาอยู่ในรายการใหม่ของช่องเรานั่นเองนะครับผมก็คือรายการ ด้นสดสร้างนั่นเองครับผมรายการที่เราจะมาทำการสร้างบ้านสร้างสิ่งต่างๆนะครับโดยการด้นสดนั่นเองโดยไม่มีการคิดมาก่อนนั่นเองจะเป็นอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อกำลังใจในการทำ EP ต่อไปด้วยนะครับผม โอเคใน EP นี้ผมคิดว่าผมอยากทำบ้านเห็ดนั่นเอง บ้านเห็ดใช่ไหมทุกคนน่าจะเคยเห็นต้นเห็ดนะที่ผมแปะขึ้นให้ไอเห็ดใน Minecraft อะไอมันเป็นต้นแดงๆอะ ใช่ผมจะทำบ้านสไตล์นั้นนะแต่ว่าไอ้ต้นเห็ดตอนนั้นมัน รู้สึกว่ามันต้นเล็กเกินไปน่าจะสร้างบ้านไม่ได้เนาะโอ้มีเสียงซอมบี้ด้วยตรงนี้ เราย้ายที่แป๊บไม่รบกวนเขาแล้วกันซอมบี้ โอเคเห็ดใช่ไหม เห็ดเราควรเอาอะไรเอาลำต้นมาดีไหม ลำต้นมาเลยเนาะโอเคเราจะสร้างแบบง่ายๆก่อนนะ EP แรกถ้าเราเป็นการรายการด้นสดเนาะมันจะคิดอะไรมากไม่ค่อยได้นะ โอเคเอานี้มาก่อนนะตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยวก็ทำการ เอาประตูเอาเป็น dark oak แล้วกัน dark oak door น่าจะสวยอยู่นะ โอเคหลังจากนั้นเราจะหา position ในการทำเนาะ ตรงนี้มันเขียวมาเราจะหาที่ที่มันเขียวๆมากๆเขียวแบบเขียวเข้มๆเลย เวลาทำแบบอันนี้มันจะได้สวยออกมานะทำบ้านเห็ด ขอหาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนผมหา position เห็นเลยนะครับผมไปกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เจอ position ที่ต้องการแล้วนะครับผม ซึ่งแบบมันอยู่กลางถ้ำแบบ กลางต้นไม้แล้วก็กลางหุบเขาอ่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นโซนที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผม นี่เราจะทำแบบทางเข้าทางเดียวก็คือเราสามารถลอดตัวภูเขาเข้ามานะครับ ถึงจะถึงบ้านต้นไม้ของเราเอง ซึ่งเราต้องทำการตัดต้นไม้2ต้นข้างหน้านี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบ ทำเป็นอันนี้ได้ทางเข้า ในส่วนตรงนี้ก็เราต้องตัดออกเหมือนกันเพราะเราจะทำเป็นไอ้ต้นเห็ดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวขอปรับเสียงเกมลงนิดนึง เสียงเกมอาจจะดังเกินไป โอเค มา ผมจะเริ่มทำการ ถางดินก่อนนะครับผม โอเค เราเริ่มทำการถางดินออกสักนิดนึงนะครับผมเพื่อทำให้มันเป็นแบบ รูปร่างฐานเนาะ ฐานที่เราจะได้วางแบบฐานเห็ดได้นะฐานต้นเห็ด เราจะเคลียร์หน้าดินประมาณนี้นะครับแล้วก็จัดหน้าดินให้มันดูดีนิดนึง ปูด้วยหญ้าสีเขียวเหมือนเดิมนะว่ามันต้องรอน้ำหรือฝนตกนี่แหละหญ้ามันถึงจะเขียวเพราะฉะนั้นเราต้องปูเองนะ ซึ่งรายการนี้ผมจะไม่ใช้ World Edit นะครับผมจะใช้ในการด้นสดจริงๆเลย ก็คือจะไม่ใช้ World Edit ในการช่วยเลยใช้มือล้วนๆในการทำนะครับรายการนี้ ทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับแบบบ้านต่างๆที่ผมทำคลิปสอนนะครับแล้วก็พวกกลไกอะไรต่างๆก็สามารถนำไปทำได้เลยนะครับผม โอเค เราได้ประมาณนี้แล้ว เรามาเช็คดูว่า มีตรงไหนที่บดบังต้นเห็ดของเราบ้าง เท่าที่ดูจากสายตานะครับน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะถ้าเราไม่ทำต้นเห็ดสูงเกิน โอเคมันจะเริ่มทำการ วางไอ้เจ้าตัวต้นเห็ดของเราไปตรงนี้2ตึ๊บแบบนี้ เราจะทำแบบ เหมือนประมาณนี้นะครับผมวางทีละ3แบบนี้เลย ทีละ3ดีไหม ทีละ3รู้สึกจะเล็กเกินไปหรือเปล่า เอาทีละ4แล้วกันเนาะ ขนาดต้นไม้ นี่ก็ซ่อมแซมไป ชึบเก็บอันนี้ไปเมล็ดเราไม่ได้ใช้อ้าวเผื่อทิ้ง โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาเคลียร์รอบๆนะครับเราทำข้างในไปก่อนนะ ชึบวางไป4นะครับผม ผมมองว่า4มันอาจจะใหญ่เกินไปเนี่ย ไม่เป็นไรเราทำแบบ3ดีกว่านะจะได้พอดีกับแบบบ้านที่เราตั้งแบบไว้ ชึบ อ๋อเอากว้างแบบนี้ดีกว่าหรือเปล่าดีไหมนะโอ้โหคิดยากจังเลยการด้นสดเนี่ย โอเคเอา3ดีกว่า3รู้สึกจะดีกว่า โอเคจากนั้นเราก็ตอบมาแบบนี้ชึบ ถือว่ายอดเยี่ยมประมาณนี้แล้วก็ต่อขึ้นมา1 2 1 2เอาขึ้นทีละ2ก่อนนะครับส่วนอันนี้ปักใหม่ว่ามันเห็ดมันขาด ชึบชึบ ต่อไป ถ้าใครมีแบบพวกแมปอะไรที่อยากให้ผมเล่นก็สามารถส่งมาให้ผมเล่นได้นะครับผมเล่นทุกแมปนะครับใครที่อยากทำแมปให้ผมเล่นนะครับ ก็สามารถทำมาได้เลยนะครับ ส่งมาที่ลิงก์เพจก็ได้ใต้ลิงก์ YouTube ก็ได้ลิงก์แมปเดี๋ยวผมโหลดมาอัดคลิปลงให้นะครับผม แต่ไม่เอาพวก speedrun นะผมเล่นเป็นจริงๆไม่ใช่เล่นไม่เป็นหรอกผมเล่นไม่เก่ง แบบยังไงก็ไม่รอดอะตายอยู่ดี ผมไม่ใช่สายนี้เนาะผมเป็นสายสร้างอย่างเดียวเนาะส่วนมาก ถ้าเป็นแบบที่เคยผมไปเล่น UHC อะไรต่างๆก็ผมไปเล่นแค่กับเพื่อนเฉยๆเล่นขำๆ Manhunt ผมไม่ค่อยชอบเลยพวก speedrun ถ้าผม เล่นไปเก่ง PVP ไปเก่งใช่ UHC แค่ไปเล่นขำๆเฉยๆเนาะโอเคเราวาง trap door ไม่ใช่ trap door พูดผิด <laughs> draw dark oak ตรงนี้เสร็จแล้ว ผมคิดว่าเราต้องต่อขึ้นมาอีกสักนิดนึง1 2 1 2 1 2 1 2ซ่อมต้นเห็ดตรงนี้ว่ามันขาดอ้าว ต้องเช็คดีนะครับผมอย่าให้มันแบบขาดเนาะ ถ้ามันขาดมันจะ ไม่สวยนั่นเองโอเคประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ปิดด้วยหลังคาดีไหม รู้สึกบ้านเรามันจะเตี้ยเกินไปเนาะ เราอุดตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้เราจะทำเป็นบันไดขึ้นนะตรงด้านข้างตรงนี้ บันไดขึ้นมันต้องยืนได้แล้วถ้าเราต้องต่อขึ้นมาอีก ต้นเห็ดเราจะสูงสูงเลยนะ ชึบชึบ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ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  นี่คือบ้านต้นเห็ดของเรา หลังจากนั้นเราก็ทำการอุดด้วยหลังคาไป หลังคาเราจะอุดด้วยอันนี้แล้วกัน ชึบ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ซ่อมตรงนี้ด้วย โอเคผมรู้สึกว่าต้นไม้มันบังดอกเห็ดเราไปนิดนึงนะ เราจะต้องตัดใบไม้ตรงส่วนนี้ออกนิดนึงเดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกันต้นไม้ตรงนี้มันทำให้มันบดบังได้นะ เราจะวัดขนาดว่าเราจะใส่ดอกเห็ดเท่าไหร่ดี ดอกเห็ดเริ่มจากตรงนี้แล้วกันดอกเห็ด เราจะวางรอบๆขอบๆก่อนนะวัดระยะก่อน ชึบ ดอกเห็ดก็จะดูแปลกๆหน่อยนะว่าเราทำเป็นแบบรายการด้นสดด้นสดจริงๆเราก็จะปิดเอาดอกเห็ดขึ้นมาปิดพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ดอกเห็ดก็อันนี้เหรอขาดเหมือนกัน ต้องระวังเลยนะอย่าให้มันขาดนะเราจะเอาใบไม้ออกไปสักนิดหนึ่งนะ แต่งกิ่งแต่งใบไม้ใหม่สักนิด ทำยังเหลือรูปทรงในต้นมันเนาะ ชึบประมาณนี้อ่ะฮะ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาอีก ชึบแบบนี้เลย ส่วนใบไม้นี่ก็ตัดออกไปสักนิดนึงแล้วกัน มันบดบังต้นเห็ดของเรา โอเคประมาณนี้ น่าจะได้ละ ประมาณนี้ดอกเห็ด ซึ่งมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะเราต้องตกแต่งสักนิดนึงทำแบบเหมือนเป็นไอ ออกมาข้างนอกของมัน แบบนี้ ต้นเห็ดต้องมีแบบนี้ด้วย ชึบชึบ รู้สึกว่ามันมืดแล้วขอ time set แป๊บหนึ่งนะ ทับ time set set day โอเคกลับมาสว่างแล้ว ชึบ รู้สึกว่าผมลืมเปิดอะไรอ๋อไม่เน็ตเปิดแล้วโอเค นี่ประมาณนี้ดอกเห็ด ตอนนี้เราก็อุดไปเลย อุดไปตึ๊บตึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบ้านเห็ด ยักษ์ของเราโอเคจากนั้นเราก็ทำการตกแต่งไอ้ทางขึ้นดีๆนะ ทางขึ้นเราจะตกแต่งแบบมินิมอลมินิมอล หรือเปล่าไม่รู้ลองดูก่อน ชึบชึบชึบ เฮ้ เป็นประมาณนี้เนาะทางขึ้น แล้วก็ทางขึ้นเรายังไงต่อดีตรงนี้ชึบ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  โอเคเราเอา shovel มาสักนิดนึงแล้วกัน shovel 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 อ้าว pickaxe มาเฉย เอา shovel มาตรงนี้แล้วก็ทำการพรวนดินสักนิดนึงให้เหมือนเป็นทางเดินเนาะ ทางเดินในป่าอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ก็จะประมาณนี้ เป็นทางเดินของ NPC อะประมาณนั้น นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เราจะทำเป็นน้ำตกนะน้ำตกแบบหมู่บ้านลึกลับอะไรประมาณนี้ในน้ำตก เนาะ น้ำตก ครับตรงไหนดีเอ่ยเราต้องปิดตรงนี้ดีไหม แล้วทำเหมือนเป็นหมู่บ้านลึกลับนะ มันจะมีเหมือนน้ำตกกั้นอะประมาณนั้น ตรงนี้อุดไป โอเค ประมาณนี้ ชึบชึบชึบ โอเค จากนั้นเราก็ทำการวางน้ำตกตามจุดนี้เลยชึบ รู้สึกว่า ยังขาดอะไรไปนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็น้ำตกไป น้ำตกไปเยอะๆเลยนะครับ เราจะยัดน้ำตกให้เต็มแถวนี้ไปเลยนะ จะได้บดบังไอ้ตัวนั้นของเราได้ หมู่บ้าน เห็ดของเรา โอเคเราก็จะขยายหน้าน้ำตกออกมาสักนิดนึงให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะ มันจะไม่ดูไม่ จะได้ดูเนียนตาจะได้ดูเนียนๆหน่อย โอเคแล้วก็ทำการใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับผม น้ำอาจจะแปลกๆนะเพราะยังไม่ได้ปรับน้ำนะ เพิ่งลง shader กลับมาลง shader ใหม่มันเลยแปลกๆหน่อยน้ำไม่ได้ปรับใหม่ โอเค น้ำเท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วโอเค แล้วก็ตรงนี้เราจะปิดไป ปิดด้วย บล็อกดินไป เราจะปิดด้วยบล็อกดินไปนะให้มันซ่อนๆอันนั้นไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกบล็อกอะ ให้มันซ่อนแบบพวกบล็อกน้ำไว้จะได้ไม่เจอจะได้เนียนๆนะครับ นี่ เป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ ต่อไปมันดูแปลกๆนะเอาหินมาดีกว่าตรงนี้ ประมาณนี้ ถือว่า เริ่มมีความเนียนขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เนียนมากไม่เป็นไร เราก็ทำการ ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ ขุดไปก่อน ขุดเหมือนเดิมไปก่อน ตรงนี้ประมาณนี้แล้วกัน โอเคตรงนี้ก็ปิดไป ปิดทำไปเลยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคขั้นต่อไปเราจะทำการเอาใบบัวมาแปะตรงนี้ให้มันเนียนๆสักนิดนึงให้มันสวยๆไม่ต้องเนียนหรอก เอาสวยอย่างเดียวตอนนี้ แล้วก็ทำการเอาแบบพวก ที่เป็นแบบ เสียงแม่มดอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่มดเฉย ไอ้พวกแบบตะไคร่น้ำเอาแบบ พวกอะไรอ่ะเขาเรียกถาวัน มาแปะตรงนี้ ให้มันดูแบบ ป่าลึกป่าทึบอะไรประมาณนี้นี่ ตกแต่งไปเลยใครอยากสร้างตามสามารถสร้างตามได้เลยนะครับผมหรือจะเอาแนวคิดนี้ไปต่อยอดเป็นคลิปของตัวเองก็ได้นะครับ ชึบนี่ไม่ห่วงไม่ห่วง นี่ประมาณนี้วางใบบัวเสร็จเรียบร้อย โอเคเรามาคลิกด้านในกัน ด้านในมีน้ำรั่วไหมไม่มีโอเค ด้านในรู้สึกจะแปลกๆเรา ขุดนี้ให้มันสักนิดนึงแล้วกัน ให้มันแบบมือเหมือนมีทางน้ำไหลด้วย ไม่น่าใช่ละ ใจเย็นๆนะ โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้รู้สึกจะมี น้ำไหลผิดปกติโอเค ประมาณนี้ แล้วจากนั้นเราก็ทำการ เอาโซ่ออกมา แล้วก็ตะเกียงเราจะเน้นแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ซึ่งเอา shovel เก็บไปก่อนเราไม่ได้ใช้แล้วนะ ส่วนเตาเนี่ยจะไว้ตรงนี้แล้วกัน วางไว้ตรงหน้าบ้านอันนี้ แล้วก็พวกไอ้ตรงนี้เราจะมาแขวนแบบนี้ปึ๊บ ขุดออกแป๊บโอเค จากนั้นก็ทำการแขวนไปนี่ก็จะดูแบบ สวยๆยังไงล่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อุ้ย ลวงเฉย ประมาณนี้ ชึบชึบ นี่เอาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วแต่ใครพอใจเลยนะผมจะวาง ไม่มากนะครับจะวางแบบพอดีนะ มากเกินไปมันจะไม่สวย เหลือตรงไหนดีนะ ตรงนี้ละกันตรงบ้านเรายังไม่ได้ใส่หลอดไฟเลย จึ๊บประมาณนี้ โอเคตรงนี้ก็มีเหมืองด้วยไม่เป็นไรเอาไว้ประมาณนี้ ให้แสงแดดมันลอดผ่านเนาะ ถ้ำเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้ละกัน ส่วนทางเข้า ดูแปลกๆไปใส่ตรงนี้ไปด้วยเพิ่มไป เฮ้ย มีเลยมาเฉย ที่ประมาณนี้ เหลือฝั่งนี้ใส่ไปแล้วกัน ฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่กับเพื่อนเลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ทางเข้าก็จะมาเดินปุ๊บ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  แล้วก็มาถึงนี่ โอ้โหบ้านเห็ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวในบ้านเห็ดเราจะมาตกแต่งกันใส่นี่ไปปั๊บ บ้านเห็ดเราก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของพื้นบ้านผมคิดว่าจะเอาเป็นไม้ละกันเนาะเอาเป็นไม้เบิร์สไม้เบิร์ด อ่านถูกอ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมไม่ให้เก่งอังกฤษ เดี๋ยวทุบประตูออกสักนิดนึงเปลี่ยนเป็นไม้เบิร์ดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ทำการเอาบันไดมาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่เราทำทางขึ้นตรงนี้ บ้านจะรู้สึกจะขนาด3นะ3บล็อก9บล็อกสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะ9บล็อก โอเคเรามาทำการวางที่นอนก่อนนะที่นอนอยู่ไหนนะเราจะทำที่นอนสีแดงแล้วกันเพราะเป็นบ้านเห็ดเนาะ แล้วก็พวก กล่องพวก กล่องคาบเตาเผาอะไรประมาณนี้ พวกกล่องเพลงอะไรเงี้ย เราก็จะมาวางตรงนี้ ปึ๊บแบบนี้เลย เราจะเอาแบบประหยัดนะใส่ประหยัด ตรงนี้รู้สึกมันแปลกๆเนาะ เอาเราจะไม่ใช้กล่องตัวนี้แล้วกัน เปลี่ยนไปใช้อีกกล่องหนึ่งมันรู้สึกมันมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ 1.16.5 นี่ กล่องนี้มันสวยกว่า กล่องนี้เหรอ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน กล่อง แล้วก็ ตรงนี้เราจะไม่ตรงนี้เราจะใส่กล่องคราฟแล้วก็เตาเผา แล้วก็ตามด้วยกล่องเพลงตรงนี้ ดีไหม ก็ดีนะ ขอคิดก่อน <laughs> เริ่มหนักใจแล้วกับสถานที่กล่องคราฟตรงนี้ กล่องนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ แบบนี้กล่องเก็บของ แล้วก็เตาเผาจะไว้บนนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เอาแบบ trapdoor มาใส่ trapdoor ตรงนี้ โอเค trapdoor มาใส่ปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบตรงนี้ ตรงที่นอน ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่เหมือนเป็นแบบกระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้สัก อันหนึ่งสองอันแล้วกัน กระถางอยู่ไหนนะหากระถางก่อน นี่เจอแล้ว ชึบ ปึ๊บ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะ บ้านเห็ดชั้นล่าง ส่วนชั้นบนเราขึ้นมาแป๊บ แล้วก็ใส่นี่ไปเหมือนเดิม ชั้นบนเราจะเป็นแบบเหมือนห้อง enchant เนาะ ห้อง enchant เราต้องใส่ชั้นหนังสือ แล้วก็ที่ enchant สักนิดนึง มีที่ตีเหล็ก มีพวกกล่อง sugar cane อะไรนี้ อาจจะใส่เป็นสีแดงก็ได้ โทนสีแดงไปเลยบ้านหลังนี้ โอเค ชั้นหนังสือ ชั้นหนังสืออยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเคเจอแล้วชั้นหนังสือ หนังสือเราจะเอาไว้ตรงไหนดี เทียนชาร์จเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เทียนชาร์จ ดีไหม เทียนชาร์จเอาไว้ตรงนี้ หนังสือเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ที่ตีเหล็กตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะลงตัวแล้วนะ มีอะไรเปลี่ยนอีกไหมไม่มีเนาะอันนี้แล้วกัน น่าจะประมาณนี้แหละ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมาก ซึ่งเราก็เอาไปข้างนอกกัน ชึบ นี่โอ้โหกลางคืนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมบ้านเห็ดของเรา นี่โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็ข้างนอกมองเห็นไหมนะข้างนอกก็มองเห็นนะเป็นแบบหมู่บ้านลับแลอะไรเงี้ย เวลาเข้ามาก็จะประมาณนี้ ชึบ สวยมากเลย ให้เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้มันเป็นที่นั่งเนาะ เหมือนแบบนั่งคุยกันชิวๆอะไรนี่ตรงนี้ เอาดินมาสักนิดนึงดูดอันนี้กลับมาแล้วก็ดินกลับมา ทางดินตรงนี้ออกต้นไม้ ออกไปต้นนี้ โอเค ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ ตึ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมต้นไม้เรา ดูดกลับมาดีกว่า ต้นไม้มันเหมือนเดิมดีกว่า อ้าวไม่ทันแล้วมันขาดไปแล้ว ไม่นะต้นไม้ เราขาดไปแล้ว โอ้ my god นี่ต่อไหมต่อไหม ใบมันขาดเลยเมื่อกี้ ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็นพวกตะเกียงนะเสริมไปนิดนึง ดูดอันนี้มา ใส่ตามมุมบ้าน บ้านต้นไม้ต้องมีตะเกียง ชึบ ตรงนี้ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบ้านตะเกียงของเราบ้านต้นไม้บ้านตะเกียงเฉย บ้านต้นเห็ด พูด3ทีไม่ถูกเลย โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็น่าจะเสร็จแล้วนะขอเก็บของไว้ในตัวก่อน ชึบ โอเคทุกคน ก็บ้านเห็ดของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำ EP ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับรายการใหม่ของเรานะก็คือรายการด้นสดสร้างนั่นเองครับผม ซึ่งแบบบ้านนี้ก็ใครอยากเอาไปใช้หรือเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับผม ไม่ห่วงนะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมใครอยากทำตามก็อย่าลืมไปทำตามแล้วก็ถ่ายส่งมาในเพจให้ผมดูด้วยนะครับผมว่าทำตามได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวใครอยากได้แบบนี้ไปเล่นก็สามารถขอมาได้ที่ Fanpage นะเดี๋ยวส่ง map ให้นะเป็น map ของ Minecraft Java นะครับมือถือใส่ไม่ได้นะแบบนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม EP หน้าเราจะมาสร้างอะไรก็อย่าลืมติดตามชมก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบาย อู้บ้านเห็ดสวยมาก